มาช่วยกันสาวน้อยตกน้ำยี่สิบบาท เคยปาสาวน้อยตกน้ำไหมพี่
เคยฮะแต่ไม่เคยตกสักที
ไม่เคยตกตอนนี้จะมาปาที่จะมาเป็นคนตก
อ่าจะมาเก็บสาวน้อยตกน้ำ
จะมาเก็บสาวน้อยตกน้ำสาวน้อยลงกระเทยขึ้น ได้
อ้าวยี่สิบบาทแล้วยี่สิบบาทแล้วใครชอบลองพลังเลยลองพลังยี่สิบบาทแล้วมาเอาแล้วแล้วนี่สีละยี่สิบบาทหรือโลยี่สิบอ้าวโลยี่สิบนะครับทำบุญนี่น้องถือมานี่เลยนี่มาเลยนี่มาเลยอ่ะคุณพ่อยี่สิบบาทถือเลยครับอยู่ตรงไหนตรงนี้แหละฮะอ่ะเชิญนะครับ เชิญนะครับอ่ะเก็บตังค์ครับ อ่ะมีใครไหมลูกยี่สิบบาทอ่ะมาใคร เล่นสาวน้อยตกน้ำนะครับเป็น เขาเรียกอ้าว โบ๊ะ อ้าวยี่สิบบาทนะมาแล้วยี่สิบบาทนะครับ
รอสักครู่นะครับ
สาวน้อยตกน้ำนะครับ นี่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 ส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหใครหรือเปล่าพี่ธง เฮ้ย อ้าวผมว่าพี่ธงไปนั่งโอ้โหโดนหลายคนเลย พี่ธงอ้าวยี่สิบบาทนะครับทำบุญกุศลนะครับแล้วแล้วมามีไหมใครจะมาเป็นลูกยี่สิบบาทเองมาเร็วเร็วเร็ว นี่ ใจลูก เลย นะยี่สิบบาทนะครับ ยี่สิบบาทนะครับเอาไหมเอาไหมมา ครับเชิญนะครับเชิญนะยี่สิบบาทนี่รายได้ของเรานะครับทำบุญทำกุศลนะครับอย่างที่บอกนะฮะมีไหมฮะยี่สิบบาท ไม่มีผมจะลองเองแล้วเนี่ยไม่รู้ว่านะ อ้าวคนละลูกจ่ายก่อนผมลองนะอ่ะผมจ่ายด้วยมา เอาคนละลูกสองลูก อ่ะสองคนสองลูกลุ้นลุ้นแล้วลุ้นหน่อยแล้ว เอาฝั่งไหนอ่ะอ่ะพี่ธงสวัสดีครับสวัสดีจ้าน้องคนสวยอ่ะพี่ธง ลุ้นลุ้นกันคลิป ฝั่งนี้ไม่ตกเหรอ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องกระต่ายน้องกระต่ายเลยแล้ว เอาฝั่งไหนฝั่งไหนนะครับซ้ายหรือขวาฝั่งไหนดี ใครคิดว่าฝั่งซ้ายตกขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว ไม่เท่าไหร่ใครคิดว่าฝั่งขวาตกขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว เท่ากันนะไม่ตกทั้งคู่ เจ็ดร้อยสองเว้ย
หน้าน้องแล้วใจ
หล่นไปแล้วหล่นไปแล้ว อ้าวคุณรับมาแล้ว ไม่โดนไม่ได้ไม่โดนธรรมดาไปเฉียบเลย อันนี้โชค ไม่ยากถ้าคิดว่าถูกได้ หลบลูกน้องหลบลูก ฝั่งนู้นนะ ไปประกวด
โดนหน้าน้องเขาอ่ะ
สีแรงมากถ้าโดนหน้าน้องนะ โอดีไปรับน้องเลย
อันนี้ก็โอ้โหส่วนตัวแล้วกันนะครับอ้าวมาเร็วยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับร่วมบุญกุศลนะครับยี่สิบบาทนะครับ สามร้อยตกมาครับได้ครับเชิญลูกได้ครับ นะฮะเร็วน้องกระแตเอามาขายของด้วยนะครับยี่สิบบาทนะครับ
สามร้อยครับสามร้อย
อ้าวเร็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 ว
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องอะไรแนะนำตัว หลุยนะครับน้องครับ น้องหลุยกับน้องปุ่นนะครับวันนี้น้องหลุยน้องปุ่นต้องมาช่วยขายลูกบอลนะสองคนตรงนั้นมาได้ไหมครับ ช่วยลูกละยี่สิบบาทนะครับทางด้านนี้นะครับ อ่ายี่สิบบาทใครอยากขายลูกกับดารามาด้านนี้เลยนะครับแต่ข้อน้อยต้องช่วยกันซื้อลูกบอลก่อนนะจ๊ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาลูกบอลมาให้
ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับกระเป๋าตังค์ของท่านนะครับ ของที่มีกระเป๋าสายชื่อนะครับกระเป๋าสตางค์นะครับเรื่องยี่สิบของยี่สิบบาทของท่านนะครับ
อ่าถ่ายรูปดารานะนี่เลยถ่ายรูปดารานะครับพระเอกจาก
ด้วยนะ
After School นะครับมาด้านนี้เลยนะจ๊ะ อ้าวพระเอก โอ้ยชอบเลยค่ะชอบมากเลยค่ะตายหูก็เลยนะคะว้าตายแล้วกระเทยเลือกไม่ถูกเลยเออกระเทยเลือกไม่ถูก
ลึกๆเลยจ้ะลึกๆลึกๆลึกๆ